เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนชาวเกนชินทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studio ก่อนในคลิปนี้เราจะมาทำการเปิดกาชาหา Kazuha C หก กันนะครับ ด้วยงบ หกหมื่น ว่าจะสามารถหาได้หรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปผมต้องขอบอกอะไรไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ว่าผมอาจจะมีปัญหาในการใช้ไมโครโฟนในคลิปนี้ด้วยนะครับผมบางทีมันอาจจะได้ยินเสียง Echo ของผมซ้อนขึ้นมานะครับ ก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็จะพยายามตัดต่อให้มันเหลือน้อยๆก็แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม ก็เริ่มแรกเรามาดูที่ประวัติกันนะครับผมในประวัติเนี่ยผมเพิ่งได้คลีมาเอง แล้วก็มีแถมมาอีกสองตัวนะครับ เพราะงั้นการันตีนี่คือเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้ผมก็จะใช้ประมาณ หกหมื่น เพชรนะครับผมในการเปิดหา Kazuha กันนะครับผมก็มาดูกันว่าจะได้ ซี หก หรือเปล่านะ Kazuha มาลูก อ่า สีม่วงอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ยี่สิบแล้ว สามสิบ ครับ ไปไวๆเลย ก็ยังคงเป็นโรซาเลียกับเลเซอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ ไปครับ สี่สิบ อ่ะโรซาเลียมาต่อนะครับ ห้าสิบป่ะ มา จะหมดไปหมื่นหนึ่งแล้วโคตรไว เอ้ยเอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ผมไม่มีการันตีนะครับผม อันนี้หกสิบก็ถือว่าโอเคอยู่ ดวงกำลังดี จะดวงดีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เลยครับ มาดูกันว่าผมจะหลุดเลทหรือเปล่านะ ตะบอง ธนู สมุด แล้วก็ธนู มา ยัง ตัวสุดท้ายหรือเปล่า ฮึบ ตัวสุดท้ายแหละ ผมว่าตัวสุดท้าย ฮึบ โอ้โห โมนา เรียกว่าไม่เสียหายก็แล้วกัน เพราะว่าผมต้องการโมนาอยู่นะครับ โอ้วันนี้เปิดมา สี่สิบ ได้เบนเน็ตทุกครั้งเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ได้ตัวละครมาดีกว่าได้อาวุธเนาะ แต่นี้ผมก็เห็นได้เดอะเบลมาด้วยนะครับป่ะครั้งที่ ห้าสิบ หรือ หกสิบ วะ น่าจะ ห้าสิบ อยู่นะครับ เบนเน็ตมะ อ่าหลบซาเลียมาละ ต่อไป Kazuha ต้องมาละจังหวะนี้มา ขอเถอะ Kazuha นั่นแหละครับ Kazuha เรียบร้อย หกสิบ นะครับผม easy easy อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมนับผิดเปล่านะ น่าจะ หกสิบ แหละเออ มา Kazuha แบบไม่ต้องลุ้นเลยครับผม เอาให้มันได้ตัวแรกก่อน แล้วค่อยไปลุ้นที่หลัง นี่ก็ปาเข้าไปหกอะนะ อ่า ตัวที่เจ็ดหรือเปล่า ได้หอกม่วงมาด้วยครับ อืม อ่า ได้มาตัวที่แปดนะครับผม ได้มาตัวที่แปดเป็น Kazuha เรียบร้อยแล้ว โอเค เราไปสลับตัวกันก่อนนะ อ่า ผมสลับตัวมาแล้ว เอาจริงอะการแต่งกายเนี่ยผมนึกว่าเป็นตัวละครธาตุไฟนะ เพราะว่าตัวละครธาตุไฟส่วนใหญ่เขาออกการแต่งกายออกเป็นตัวแดงๆกันนะครับผม แต่นี่คือแบบเป็นธาตุลมเนาะ สวยงามครับผม แล้วก็เป็นตัวละครจากอินาซึมะด้วย การฟันของเขาอ่ะ มันจะเหมือนการใช้คาตาน่านะครับผม สุดยอดไปเลย ไหนขอดู skill หน่อย เอื้อ อืม skill คือเขาเป็นเนี่ยเป็นลมดูดนะครับผมไอ้ลมเนี่ยเห็นไหม สุดยอดมาก โอเค เราเปิดกันต่อนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาได้ Kazuha ซี ศูนย์ มาแล้วนะครับผมเหลืออีก สี่หมื่นสองพัน คือแบบถ้าเอาแบบ worst case ก็น่าจะได้ Kazuha อีกประมาณ สอง C นะครับผมก็อีก สอง ตัวไปเริ่มกันเลย เปิดต่อจ้า อ่าสีม่วง โอ้สีทองมาแล้วสีทองมาแล้ว อันนี้ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับผม อ๋อ Kazuha ซี หนึ่ง สุดยอด <laughs> มีลุ้นไหมมีลุ้นขอลุ้นหน่อยลุ้นแบบตัวทองสองตัวนะครับ มีลุ้นไหมได้เลเซอร์ด้วยเมื่อกี้ เอออันนี้คือเมื่อกี้แค่ ยี่สิบ ครั้งเองนะครับผมผมอาจจะตัดเนาะแต่นี่คือครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ได้ Kazuha อีกหนึ่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าชื่นใจมากครับตอนนี้ได้ ซี หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมใกล้ถึง สองร้อย แล้ว เดี๋ยวไปเปิดฟรีได้แล้วนะครับผม อ่ะ เปิดต่อ มา ต้องทองแล้วแหละจังหวะเนี้ย อันนี้ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผม ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะ ถ้า แปดสิบ เนี่ยนี่คือเริ่มน่าเกลียดละ <laughs> ได้มาเป็น Kazuha หรือเปล่า ออกมาเป็น เออไม่ใช่ โอ้โห ตกใจ ตกใจ <laughs> เป็น อ๋อ เคอฉิง เคอฉิงผมนี่น่าจะประมาณ สี่สิบห้า แล้วนะครับ โอเค ผมมี สองร้อย แล้วไปแลก ลูกบาศก์ฟรีมาก่อนครับ ไม่ได้ลูกบาศก์เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ ก้อนเกลือครับ <laughs> ก้อนเกลือ อ่า แลกได้อีกเท่าไหร่เนี่ย ได้อีก สี่สิบ เอง ก็แลกมาครับ สี่สิบ ก็ สี่สิบ อืม ของฟรีใครๆก็ชอบนะครับ โอเค เปิดทีละสิบเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะคิดว่าคลิปนี้น่าจะนานอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ผมจะไม่ตัดกันแล้วกัน ค่อยๆดูไป อ่าเหลืออีก สามสิบ ปีนะครับ ต่อไปเป็น Kazuha นะครับผม ดูว่ามันจะมีปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่าเนาะ โอ้โห ตัวละครไม่มาเลยวะ อ่ะ เปิดต่อครับ อย่าไปซีเรียส ก็ยังสีม่วง ต่อไป สิบ อันสุดท้ายแล้วนะครับผม คือเปิดเลยแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่า สีม่วงยาวๆเลย สี่สิบ นะครับ หมดไปแบบไม่ได้อะไรเลย ก็มาอีก เริ่มจากเพชรต่อเลยก็แล้วกัน คิดว่าอีก สี่สิบ ก็น่าจะการันตีแล้วครับ <laughs> ป่ะ มัน Kazuha แน่นอนอ่ะ เออ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว เปิด เปิดไปเลย เปิดแบบหลับตาได้เลย อันนี้ หกสิบ นะครับ ต่อไปก็ใกล้จะเริ่มเข้าพิธีเลทแล้วนะ อันนี้คือ เจ็ดสิบ ครับ บางไหม เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ โอ้โห ไม่มา อันนี้ อย่างที่ผมบอกไง ถ้าเกิดว่ามันเข้า แปดสิบ เมื่อไหร่ คือมันน่าเกลียดแล้วนะครับผม อ่ะ นี่คือได้แน่นอน ไม่ได้นี่ก็คือแบบบุญไม่มีแล้วนะ <laughs> ถ้าไม่ได้นี่คือบุญไม่มีแล้ว โอเค Kazuha ซี สอง มาเลยมา ไม่ต้องพูดมากทำเพลง จริงๆถ้าเกิด Kazuha โผล่มาตัวแรกๆก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันอย่างน้อยเปิดต่อไปมันก็จะมี rate ไง แต่นี่คือมันได้ท้ายๆเลย ก็ rate มันก็จะน้อยลงนะครับผม อ่ะ ได้ Kazuha ซี สอง เรียบร้อย อ่ะ มาแล้วมาแล้ว มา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 ขอเป็น Kazuha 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 เออ Kazuha ซี สาม โอเค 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 เป็นเน็ตด้วย โอ้เบนเน็ตนี่แบบนี้เยอะมากเลยนะ เบนเน็ตกับโรซาเลียนะครับ ที่ผมได้มาค่อนข้างเยอะกว่าเลเซอร์เลยนะ เลเซอร์นี่คือยังไม่เห็นนะ เห็นช่วงแรกๆ ตอนนี้คือแบบหายไปเลย จริงมันมีอาวุธใหม่ด้วยนะ คือผมอยากได้อาวุธเนี่ยแค่ ซี หนึ่ง นะครับ ดาบใหม่ ที่เหลือผมไม่เอาละ แต่ไว้ค่อยว่ากันนะครับผมขอตัวละครก่อนก็แล้วกัน แล้วอีก หมื่นสามพัน นะครับผมขอเติมเพิ่มหน่อยมีอยู่ สี่พัน เติมเข้าไปอีกสัก สองพัน ก็แล้วกัน อ่ะ กลายเป็น หมื่นห้าพัน นะครับไปเปิดต่อ อ่าเสือสามพันนะครับ อ่าสามพันได้ละ มาตัวสุดท้ายเป็นไร ขอ Kazuha นะจะได้ ซี สี่ Kazuha คาเออ Kazuha ลงใจลงใจ อ่า ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะ อืม ไม่ค่อยเกลืออะไรถึงจะได้เคอร์ฉิงมาซ้ำหนึ่งตัวครับ แต่ก็ได้โมนาโมนาผมก็อยากได้ครับ อยากได้ทุกวันเลย คือถ้าหลุดอะผมจะภาวนาว่าให้มันได้โมนานะครับ เพราะว่าโมนาผมยังซีไม่เต็ม เอาล่ะสำหรับคลิปเปิดกาชา Kazuha ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผมก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งในเรื่องของด้านเทคนิคไมโครโฟนของผมนะครับที่มีเสียง Echo แล้วก็ขอประกาศท้ายคลิปด้วยว่าพรุ่งนี้ผมก็จะมีไลฟ์นะครับผมไลฟ์สักประมาณบ่ายสามหรือบ่ายสี่นะครับผมมาเปิด Kazuha ให้ ซี หก ต่อกันเลยนะครับแล้วก็เอา Kazuha เนี่ยไปลงพวกอาบิสดูนะครับว่าตัวพี่แกเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบดูผมเปิดกาชาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปกาชาในอนาคตด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ